ตายคุยกระจอกเหี้ย
เพื่อนตายดึงเพื่อนมาชู
เอามันไปกัดเหี้ยหมดแล้วหมดแล้วมึงเอากูไม่ไหวหรอกเอาคุยเลยเอาอาห้าสิบคุยเลยไอ้เหี้ย
พี่หนักกว่ามึง
เบาเลยเดี๋ยวบ้านเราเพื่อนเบา
คุยกระจอกเหี้ยไอ้กาก
ส่งโรงพยาบาลมันเริ่มออกแล้วนะ
ไม่ไรเรากลับไปอยู่แล้วเรากลับ
ดีๆมึงเลือกจะเลือกอะไรเพื่อนโดนเกี่ยวแล้วตอนเนี้ย
ไม่มึงตัดสินใจคนเดียวพอมึงอย่าแยกกันตัดสินใจ
ฟังกูโดนเกี่ยวที่ไหน
ต้องเล่นเว้ย
มันโดนเกี่ยวโรงพยาบาล
โอนาอีโคนาอีโคเต็มเลย
ให้หมดมามาช่วยไหว
มึงมันไหวอยู่แล้วไหวเราอ่ะ
คุยอะไรทีมเล็กเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรทีมเล็ก
เรามา
เจอพาดเอ็ดดีบร
มาเลยแล้วมึงกูมันก่อน
เฮ้ย ลงที่เดียวกันนะพี่ลงที่เดียวกันนะลงที่เดียวกันนะเซตที่เดียวกันพี่
คุยอะไรทีมเล็กเป็นคุยอะไร คุยอะไรทีมเล็กเฮ้ย
อีโคพี่อีโคอีโคอีโคมาหน่อยมาหน่อยอีโคอีโค
มาโดนพี่มาโดนตรงปั๊มเห็นตรงปั๊มไหม เห็นมาลงด้วยกันลงด้วยกัน ลงลงปั๊มมาลงลงปั๊มมาลงลงปั๊มมาลงลงปั๊ม มาลงลงปั๊ม
ผมร่วงผมร่วง
กูยิงกบตกเพื่อนกบตก ชนรถกบออก
ลงปั๊มให้หมดมาเซ็ตไกลลงปั๊มให้หมด
มึงมึงเล่นต้องกบให้จบ
ไปไกลๆชนรถออกกบไปไกลๆอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น
ไปชนไปชนไปชนไป
อย่าแยกอย่าแยก
ไม่ลงไปลงตรงกลางกลับไปลงตรงกลาง
มารวมปั๊ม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  ดิวลงดิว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  ดิวลงดิวดิว
เฮ้ยมึงฟังอย่านัวฟังกู
หมดแล้วหมดแล้วน้องชายหมดแล้วน้องชาย
ฟังกูคนเดียวพออย่านัว
ตัวล้มอ่ะ
มาปั๊ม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 มึงมาตรงปั๊ม
เลย
อย่านัว มาเล่น ออกมาเลย
โดนยิงอีกแล้ว
ออกมาเลยออกมาเลยเขาไม่
เล่นเลยเล่นเลยมึงไหวเฮีย
ไอ้ไหวไหวระเบิดระเบิดระเบิดการเล่นการไหวเปิด
ยัดไปยัดขวายัดขวารับขวารับขวา
โอ้ยไม่ลุกเลยเว้ย
มันไม่ไหวมันไม่ไหวรู้มือ
เฮ้ยขวาเยอะไปขวาเยอะไปพี่ลุมลุมเยอะไปลุมเยอะไปลุมเยอะไปแบ่งมันตรงกลางแบ่งมันตรงกลางแบ่งมันตรงกลาง
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรตายข้างนี้ตาย
ชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อน
ไปมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำไป
เอาเพื่อนขึ้นมา
เอาขึ้นมาเร็ว
ไปอุ้มเพื่อน
ตายคุยกระจอกเหี้ย
เพื่อนตายดึงเพื่อนมาชุบ
เอามันไปกัดเหี้ยหมดแล้วหมดแล้วมึงเอากูไม่ไหวหรอกเอาคุยเลยเอาห้าสิบคุยเลยไอ้เหี้ยที่ทางกูมึง
คุยกระจอกเหี้ยไอ้กาก
ดึงกลับบ้านกลับบ้าน
อุ้ย
เหี้ย
หาย
ดึงกลับบ้าน
อาวุธอาวุธแม่งเปลี่ยนเป็นหมัดเฉยได้วะ
กันไปด้วย
ที่ปืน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 เห็นผมไหม
เอ้าโง่ไอสัตว์มาสองเลยทีนี้
อุ้ยพี่กู สวย
ไมเฟนไมเฟน
ไอ้สัตว์ตัวมง
ไม้อยู่มือ
สวยครับสวยพี่สวย
สวยพี่มาสวยสวยต่อไปเรื่อย
ไปอุ้มศพ LK มันมันไม่ไหวมึงยิงทำคุยอะไรมึงไม่ไหวแล้วไอ้เด็กเหี้ย
เป็นไงพี่รักน้องมากเลยนะ
สวยพี่สวยพี่ชายผมสวยครับไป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 เอามันหน่อยเว้ย
นี่นี่ข้างหน้าช่วยช่วยช่วย
ชุบคุยอะไรมันไม่ไหวจะชุบทำไม
อาวุธ
ตายอีกแล้ว
มึงหนีไปดิมึงหนีไปดิ
ที่ไหนอ่ะคุณเล่นจานสิ
ตายดิตายดิเอาตายเอาตาย
ไม้ออกพี่ปืนไม้ออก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 พี่ปืน ไปไหนหนีไปไหนไอ้สัตว์นี่มึงหนีไปไหนอะไรไอ้เหี้ยมึงหนีไปไหนถีบให้ถีบให้ หวยโง่ชิบหายไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้เหี้ยแก๊งขยะ เคยเคยเคยไม่เอาแบบนี้ โง่ไอ้สัตว์
ไหวชิวไหวชีวิตร้อยโอเค
มึงถามเมียมึงมีใครเบียดมึงถาม
เวลาหน่อยเพื่อนเพื่อนสติหน่อยสติหน่อย
ไอ้เหี้ยเมจิกมึงถามเมียมึงดิว่าใครเบียดอ่ะเฮ้ย
แบ็คแบ็คแบ็ค
มึงถามเมียมึงดิว่าใครเบียดไอ้สัส
เข้าไปก่อนรายการจังหวะนี้
ตำรวจ
กาที่นี่กูกาให้มาดิ
เฮ้ยพอแล้ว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 อาคีหน่อยอาคีหน่อยอาคีหน่อย เซ็นรถเซ็นรถเซ็นรถ
ที่หลังที่บ้านบ้านผ่านเขตสุคูณครับที่หลัง
เว้ยกูซ่อมผิดคัน
ถามเมียมึงดูนะ
กูซ่อมผิดคันไม่ใช่รถกู คอนเทนต์ไปขึ้น ซ่อมผิดคัน
ละละรถที่ไหนเพื่อนละละ
เฮ้ยเคลื่อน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 ทำไปดี
กลับเข้าวงกลับเข้าวงมากลับเข้าวงมาให้หมด
เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครเนี่ยพี่ไมเคิลเดี๋ยวศพดิ
ไอ้เหี้ยฟอร์มมาด่ากูไอ้หลอดไอ้เหี้ยเมจิกมันด่ากูเพื่อน
ไอ้ดิวพี่ขึ้นรถไม่ได้ดิว ดิวมีกล่องซ่อมไหมดิวมีกล่องซ่อมไหมดิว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 
ไปถามเมียมึงดูดิมึงลองไปถามเมียมึงดูดิ เฮ้ยมึงลองไปถามเมียมึงดูดิไอ้เหี้ยเมจิก
ไอ้ดิว ไอ้ดิวรถมาดิวรถมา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 ดิว
ใครชนเอ้ยใครชนปั๊มเอ้ย
ดิวรถมาดิวรถมาดิวดิวรถมาดิว
ไม่พี่มาตรงรถพี่มาตรงรถ
ซ่อมรถรอซ่อมรถรอซ่อมรถรอซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถดิว
กุญแจอะไรกุญแจอะไร
ขอเมียมึงทีได้ป่ะไอ้เหี้ย
มึงโดนกูย้ำหมดแก๊งแน่ไอ้เด็กเหี้ย
พี่ห่อเลยไหม
เลยห่อเลยพี่ไปพี่ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
กูเลยควายที่จริงจังเหี้ยโง่เอ้ย
ใครไม่ใครไม่ใครรถไม่ไหวเอาศพไหมกูเอาศพไหมกู
ไหนอะไหนอะไหนไหนไหนไอ้เหี้ยเมจิกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมึงลองไปถามเมียมึงดูนะมึงลองไปถามเมียมึงดูไอ้ควาย
ออกทางขวาเลยออกทางขวาเลยออกทางขวาพี่ออกทางขวา ไปออกทางขวา
มาเอาพี่
ซ่อมรถก่อน เย็นมันมีเวลาเยอะฮาคีอะมึงซ่อมรถก่อน
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถเรียกเติมน้ำมันทันเนี่ย
งอกงอกงอกอยู่ไหนงอกไฮ
ออกดีกว่าเราออกดีกว่า
อยู่อยู่ห้าสิบเพื่อนห้าสิบ
ตรงไหนเพื่อนตรงไหน
ห้าสิบกลางไฟเลยเพื่อนมีอะไร
มึงให้กุ้มสองได้ไงดิว
ไม่พี่จะแยกไม่ได้ผมมีซูซูป้าอยู่ได้อยู่
แยกดีกว่าแยกดีกว่า
ใครรถเอ๋อใครรถเอ๋อไม่ได้กู
ฟังกูฟังกูหาคียังเหลือมึงจกโทรศัพท์มันออกให้หมดมึงจกโทรศัพท์มันออกให้หมดหาคียังเหลือ
ตกที่บ้านนะ
เอ้ย
เออส่งที่บ้าน
ฟังกู
อุ้มสองเลยอุ้มสองเลยไหวไหวไหว
ได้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 
เกียดเกียดครับ
ฮัลโหลเหลือศพไหม
ไว้ใจพี่ใช่ไหมล่ะ
ศพไหม
ไว้ใจไว้ใจ ก้นมันแบบก้นมันก้นมัน